ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม งานเจอทางตัน ปัญหาหนัก ต้องกล้าเปลี่ยนแปลง ต้องพร้อมลุย แล้วจะหาหนทางใหม่ๆได้ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส มีไอเดียใหม่ๆเยอะ แต่ต้องลงมือทำ แล้วจะสร้างรายได้ได้ดี มีเกณฑ์ปลดหนี้ หรือมีเงินเป็นกอบเป็นกำ คนรอบข้างช่วยเหลือดี ด้านความรัก คนโสดสนิท ถูกตาต้องใจคนนิสัยดี แต่รักสันโดษ พยายามสานสัมพันธ์ ขวากหนามคือเขาปิดกั้นตัวเอง แต่มันยิ่งทำให้คุณอยากเอาชนะใจ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ มีคู่แข่ง ยอมเป็นตัวเลือก เพราะมั่นใจว่าเขาจะเลือก ทำคะแนนได้ดี แต้มรักสูงขึ้น รักก็ยิ่งหอมหวานขึ้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาอมพนำ ไม่พอใจอะไรก็ไม่พูด แต่คุณพร้อมจะค้นใจเขา เพื่อปรับความเข้าใจ รักจึงหวานขึ้นได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ความรัก ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มาอ่านรายละเอียดและนัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ เกมไม่มียานอย่างรู้นะคะ เป็นการทำนายตามหลักสถิติค่ะ ช่อง Lukgade Payakorn มีดวงเอาไว้ให้ดูหลากหลาย ทั้งดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศี ดวงการงานล้วนๆ ประจำลัคนาราศี ดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนาราศี สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กสามารถเข้าไปอ่านได้ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ ไพ่ตั้งต้นเนี่ยเป็นไพ่ของการทำงานที่ทีแรกมันก็ดูเหมือนว่ามันก็ดำเนินมาด้วยดี smooth ดี สร้างเงินสร้างรายได้ได้อย่างมั่นคงดี แต่จู่ๆก็เจอไพ่ Death เข้ามา นั่นแปลว่ามันเกิดเหตุสะดุด เกิดเหตุขัดข้องกับหน้าที่การงาน เจอปัญหาและเป็นปัญหาที่อาจจะเจอทางตัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจของ อุตสาหกรรมที่คุณทำงานอยู่ หรือองค์กรที่คุณอยู่มาดีๆเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็มีเกณฑ์ว่าจะต้องมีการ reorganize มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่คุณยังไม่ได้พร้อมรับเท่าไหร่เพราะเบื้องต้นก็รู้สึกว่ามันก็ดำเนินมาด้วยดี คุณจึงได้ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ของความรู้สึกหน่วงหน่วงเป็นไพ่ของความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณดำเนินมาเนี่ยมันกำลังจะถึงจุดที่มันจะเจริญเติบโตก้าวหน้าแต่ว่ามันดันสะดุดตรงนี้หรือบางทีคุณทำธุรกิจการงานของคุณเนี่ยมันกำลังถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าเออมันหวังได้นะเพราะว่าแฮงแมนคือเรื่องของการมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คุณมองเห็นแสงสว่างตรงนั้นอยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเดินไปในเส้นทางที่มืดมิดเนี่ยแต่ยังมีความหวังอยู่แต่อยู่ดีๆก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจเอ่ยการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมที่คุณดำเนินงานอยู่เนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาเปลี่ยนเทรนไปอยู่ดีก็เปลี่ยนแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเอ่ยหรือเกิดวิกฤตอะไรบางอย่างเข้ามาซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณ control ไม่ได้แล้วมันทำให้แพลนงานหรือว่าความฝันความหวังที่คุณเคยวาดเอาไว้เนี่ยบางทีมันต้องมืดมนอนธการไปในใจของคุณยังเป็นไพ่ของคนที่มีความฝันความหวังและยังมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณดำเนินมาเนี่ยมันควรจะไปต่อได้แต่มันดันเจอไพ่เดทไปซะแล้วแถมไพ่ในตำแหน่งแนะนำยังเป็นไพ่ของการที่บอกว่าต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะดังนั้นมันเป็นความฝันความหวังของคุณอยู่คนเดียวว่ามันจะยังดำเนินต่อไปได้แต่สถานการณ์รอบข้างอาจจะไม่ได้เห็นด้วยคนรอบข้างอาจจะไม่ได้เห็นด้วยมันจึงเป็นวิกฤตที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไปต่อไม่ได้กับตรงนี้ทั้งๆที่ใจอยากจะไปแล้วคุณก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงด้วยยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปแต่ถ้าอยู่ตรงนี้ต่อไปเนี่ยมันเหมือนเป็นไฟบังคับแล้วมันจะต้องเปลี่ยนมันไปต่อไม่ได้จำเป็นจะต้องเปลี่ยนและคุณจะหาทางที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เพราะถึงแม้ว่าคุณจะได้ไพ่ในใจของคุณที่เป็นไพ่ของคนที่มีความฝันมีความหวังสูงแต่ไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของคนที่มีไอเดียใหม่ๆเสมอๆดังนั้นเมื่อคุณทำใจได้ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังหรือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ตรงนั้นเนี่ยมันยิ่งไกลออกไปมันจะยังลิบหลี่ลิบหลี่มันยังไม่ถึงสักทีและคงจะอีกนานกว่าจะถึงหรืออาจจะไม่ถึงเลยเนี่ยคุณจะพลิกกลับมาแล้วใช้วิกฤตตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นโอกาสในการที่จะสร้างไอเดียใหม่ๆในการที่จะทำไอเดียใหม่ๆที่คุณมีเอาไว้เต็มหัวเลยเนี่ยให้มันก่อเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแต่มันต้องทำนะคะเพราะไพ่ใบนี้มันมีจุดอ่อนตรงที่ว่ามันมีไอเดียเยอะก็จริงแต่บางทีเป็นไอเดียที่ไม่ practical เป็นไอเดียที่อยู่ในแต่ในระบบความคิดเราไม่ทำหรือไม่กล้าทำเพราะไพ่ประจำตัวได้ไพ่ Hangman Hangman ก็คือยังยึดติดอยู่กับความหวังลมๆแล้งๆจึงไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆตรงนี้จะเป็นตัวที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าได้เพราะวิกฤตตรงนี้มันไม่ได้แย่จนเกินไปมันยังมีหนทางใหม่ๆให้คุณเปลี่ยนให้เป็นโอกาสได้มีโอกาสที่จะทำให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มขึ้นแต่คุณต้องเปลี่ยนคุณต้องพลิกไม่ใช่ทำอะไรแบบเดิมๆหรืออยู่ในอุตสาหกรรมเดิมๆถ้าเกิดว่า คุณเป็นเจ้าของกิจการ ธุรกิจการงานของคุณคุณต้องเปลี่ยนแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอาจจะเปลี่ยนกิจการไปเลยเปลี่ยนสินค้าไปเลยหรือว่าอาจจะมองหาตลาดใหม่ๆสินค้าเดิมก็ได้แต่ต้องมองหาตลาดใหม่ๆอาจจะนู่นเนี่ยมองไปที่ตลาดของต่างประเทศไปเลยเพราะมีไพ่การต่างประเทศขึ้นอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเกิดว่าทำต่างประเทศอยู่แล้วก็อาจจะมาโฟกัสที่ประเทศอื่นๆที่ยังไม่เคยทำ หรือถ้าคุณอยู่ในองค์กรที่เขากำลังจะมีการ reorganize แล้วคุณรู้สึกว่าคุณยังอยากอยู่จุดเดิมอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้นะคุณก็มีอยู่แค่สองทางหนึ่งคือรอคอยให้องค์กรเขาบอกว่าคุณจะเปลี่ยนไปทางไหนหรือสองคุณรีบหางานใหม่ของคุณไว้ก่อนเลย แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้ดูว่าคุณมีทางเลือกนะถ้าคุณหางานใหม่คุณก็จะได้หรือถ้าคุณรอที่จะอยู่กับองค์กรเดิมต่อไปเนี่ยมันไม่ได้มีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องตกงานนะคะแต่มันมีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนวิธีการทำงานซึ่งในเบื้องต้นอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีแต่เมื่อรับงานตรงนั้นมาแล้วเมื่อยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีมันเป็นโอกาสใหม่ๆที่ทำให้คุณได้แสดงฝีมือมากขึ้นที่ทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากขึ้นมีภาพไพ่ของการริเริ่มใหม่มีภาพไพ่ของมิติใหม่ๆดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เราเคยไปยึดติดยึดติดว่ามันต้องอย่างนี้สิมันถึงจะดีบางทีมันไม่ใช่เราต้องหลุดออกจากตรงนั้นให้ได้เพราะว่าตรงนั้นมันจะตันแล้วแล้วไปเริ่มอะไรใหม่ๆมันจะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าได้ยิ่งขึ้นหรือถ้าแมนว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้เติบโตก้าวหน้าแต่สิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้ทำตรงนี้มันเป็นเทรนด์ใหม่ที่มันจะทำให้คุณนำไปต่อยอดเติบโตก้าวหน้าในอนาคตได้แล้วคุณจะได้รับการประสานงานที่ดีจากคนรอบข้างด้วยเจ้านายนั่นแหละอาจจะหยิบยื่นโอกาสใหม่มาให้หรือลูกค้านั่นแหละที่เขาบอกว่าสินค้าและบริการเดิมๆของคุณมันไม่ work แล้วแต่เขายื่นไอเดียมาให้ว่าควรจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้สิให้คุณเอาไอเดียนั้นไปต่อยอดแล้วคุณก็มีไอเดียดีๆถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดใจรับคุณก็สามารถเอามันไปต่อยอดทำได้พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงได้ดี ลูกน้องก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ดีรอบข้างเนี่ยสนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณดีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะเอาตัวเองออกมาจากจุดเดิมๆยอมพลิกวิกฤตแล้วเปลี่ยนเป็นโอกาสที่ทำให้คุณเติบโตหรือไม่ถ้าคุณยอมเปลี่ยนแปลงกล้าเปลี่ยนแปลงไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่การเงินที่สวยนั่นแปลว่าโอกาสใหม่ๆนี้จะนำพามาซึ่งการเงินที่ดีสร้างรายได้ได้ดีมีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ได้หรือถ้าไม่มีหนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำค่ะ มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่ที่คุณมีโอกาสได้เจอเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตามีโอกาสได้ไปงานสังสรรค์ได้ไปงานสังคมหรืออาจจะเป็นงาน networking ก็ได้ชีวิตการงานของคุณเนี่ยมันมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงไปและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆซึ่งถ้าคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานตามที่ดูดวงการงานการเงินไปเนี่ยในตอนต้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะเจอเจอคนใหม่ๆที่คุณถูกตาต้องใจมีโอกาสจะเจอคนทำงานเจอคนที่หาเงินเก่งและโปรไฟล์ดีและคุณรู้สึกดีกับเขาก่อเกิดความรักขึ้นในหัวใจแล้วรู้สึกว่าอยากจะมุ่งมั่นทำคะแนนกับความรักครั้งนี้ปัญหาคือคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีต่อคุณนะคะมีความเป็นมิตรกับคุณและตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งในการทำงานด้วยหาเงินก็เก่งด้วยมีเสน่ห์ด้วยมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะพูดคุยกับคุณเพราะเขาก็มุ่งมั่นในการทำมาหากินเหมือนกันแล้วคุณก็คุยเก่งด้วยตามลักษณะของการเป็นชาวมิถุนอยู่แล้วนะคะเขาก็ชอบที่จะคุยด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาได้ไพ่ของคนที่โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินเป็นหลักเลยเรื่องความรักเนี่ยไม่ได้สนใจเลยด้วยความที่เขาได้ไพ่ของ การทำมาหากินและได้ไพ่ของการที่กำลังต่อสู้บุกบั่นฟันฝ่าอะไรบางอย่างกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่หรือกำลังมีปัญหาในหน้าที่การงานอยู่แต่ไม่ได้ดูว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาแบบว่าเขาไม่มีจะกินไม่ใช่เขาเป็นคนโปรไฟล์ดีแต่อาจที่จะกำลังมุ่งมั่นในการที่ทำให้ตัวเองมีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นแต่อันที่จริงก็รวยอยู่แล้วอาจจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นเขาค่อนข้างที่จะปิดตัวปิดใจกับเรื่องของความรักอยากที่จะพุ่งทะยานในเรื่องของการทำมาหากินมันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคปัญหาไพ่อุปสรรคดันเป็นไพ่พระแต่จริงๆแล้วไพ่พระเป็นไพ่ที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าพออยู่ในตำแหน่งอุปสรรคปัญหาก็แปลว่าบางทีเขารักสันโดษเขาปลีกวิเวกหรือเขาไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเลยตามลักษณะของพระแต่ว่าไพ่ในตำแหน่งอุปสรรคปัญหาตรงนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับคำแนะนำด้วยก็คือพระการทำบุญดังนั้นการที่ถ้าคุณสามารถชวนเขาไปทำบุญร่วมกันนะคะการทำบุญไม่ได้แปลว่าจะต้องไปทำบุญตามศาสนาอย่างเดียวนะอาจจะเป็นการทำทานก็ได้ทำกิจกรรมจิตอาสาก็ได้ทำกิจกรรมดีๆที่ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่นร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยให้คุณและเขามีการใช้เวลาร่วมกันได้มากขึ้นมันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอเจอเขาและคุยกันเบื้องต้นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือเรื่องของการทำมาหากินการสร้างเงินสร้างรายได้หรือธุรกิจอะไรบางอย่างแต่คุยกันแล้วเนี่ยบางทีคุณอยากจะชวนเขาไปคุยเรื่องอื่นบ้างแต่เขาก็จะโฟกัสอยู่แต่กับเรื่องการงานเรื่องทำมาหากินบางทีคุณอาจจะชวนเขาไปทำบุญไปทำกิจกรรมจิตอาสาเขาน่าจะไปเพราะดูว่าเขาก็เป็นคนที่มีความใจบุญมีนิสัยใจคอที่ดีทีนี้มันมีภาพไพ่ของการเอาชนะมันมีภาพไพ่ของอุปสรรคปัญหาขวากหนามนะคะขวากหนามก็คือตัวเขานั่นแหละที่เขาปิดตัวตัวเขานั่นแหละที่ปิดกั้นความรู้สึกนะรักสันโดษอยู่แต่มันก็มีเกณฑ์ที่คุณก็ค่อนข้างจะง้างใจเขาได้ในที่สุดนะเพราะว่าได้ไพ่ของชัยชนะขึ้นแต่เป็นชัยชนะที่ต้องพยายามแบบหืดขึ้นคอแต่คุณได้ไพ่ของคนที่พุ่งทะยานน่ะดังนั้นคุณมีความพยายามอยู่แล้วอยากจะสานสัมพันธ์กับเขาและยิ่งคุณได้รู้จักเขามากขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งมีความรู้สึกดีเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเขาเป็นคนนิสัยดีเขาโปรไฟล์ดีด้วยมันก็ยิ่งทำให้เรามีกำลังใจที่อยากจะสู้เพื่อเอาชนะใจคนคนนี้แล้วก็ไม่ได้ดูว่าเขาเจ้าชู้ดูว่าที่เขาไม่ได้มุ่งมั่นในเรื่องของความรักไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขามีคนอื่นของเขาอยู่แล้วแต่เป็นเพราะว่าเขาชอบทำมาหากินซึ่งมันก็ถูกอกถูกใจคุณตรงนี้ด้วยดังนั้นนะคะทิศทางที่จะดำเนินไปดูว่ามันก็มีโอกาสเลยแหละที่คุณจะเอาชนะใจเขาได้แล้วก็ยิ่งดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยพอง้างใจเขาเปิดมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบเปิดสุดๆนะคะมันก็รู้สึกว่าเออความรักครั้งนี้มันหอมหวานมันมีกำลังใจเพราะเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าปิดกั้นไปตลอดอะเบื้องต้นเนี่ยเขาให้ความเป็นเพื่อนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าจะประสานสัมพันธ์ในรูปแบบของการนัดออกเดทชวนไปทานข้าวดูหนังเนี่ยเขาอาจจะปิดกั้นแต่ถ้าชวนไปทำบุญเนี่ยเขาน่าจะไปลองดูนะถ้าเกิดว่าชวนไปทำบุญแล้วเขาไปเนี่ยมีนิมิตหมายอันดีที่น่าจะพัฒนาได้ในที่สุดแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของการปัญหาคลี่คลายปัญหาก็คือขวากหนามขวากหนามก็คือการที่เขาปิดกั้นตัวเองการที่เขารักสันโดษจนเกินไปมันจะสามารถคลี่คลายได้ด้วยไพ่หกดาบแบบนี้แต่หกดาบคือการจะต้องใช้เวลาดังนั้นคุณยังไม่สามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้ใจเขามาเปิดใจเขาได้ใจเป็นแฟนกันในช่วงเดือนนี้แต่ดูว่ามันมีทิศทางที่ดีค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ตั้งต้นเนี่ยเป็นไพ่ของความตึงเครียดเลยทีเดียวนะไพ่อุปสรรคปัญหาก็คือกลับไม่ได้ไปไม่ถึงไพ่ในตำแหน่งอื่นๆที่อ่านผสมกันเนี่ยแปลว่ามันมีคู่แข่งดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวเขาไม่ให้สถานะคุณก็เพราะว่าเขามีตัวเลือกเยอะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวเลือกเยอะซึ่งทำให้คุณมีความตึงเครียดหรือบางครั้งอยู่ในจุดที่อาจจะอึนๆตึงๆกันไปแต่เดือนนี้เขาก็จะวนกลับมามันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้เครียดเท่าไหร่และไพ่ความเครียดมันอยู่ในตำแหน่งที่มันกำลังจะผ่านภัยแล้วไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ของคนอิสระได้ไพ่ของคนที่ก่อเกิดความหวังใหม่ๆพีมี passion ใหม่ๆดังนั้นกับการที่เขาเนี่ยวนกลับไปกลับมาคุณก็รู้ว่าเขามีตัวเลือกคุณก็รู้ว่าคุณเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของเขาเขาจะเลือกคนอื่นก็ได้แต่เขาก็ไม่ได้เลือกเขาก็ยังวนกลับมาหาคุณอยู่ดีมีโอกาสที่บางทีคุณนั่นแหละที่ผลักไสเขาไปก็ในเมื่อไม่เลือกฉันสักทีงั้นก็ไปเลือกคนอื่นเถอะคุณไม่อยู่เป็นตัวเลือกให้เขาแล้วเขาก็ยังต้องวนกลับมาพอเขาวนกลับมาอ่ะคุณก็ยอมกลับไปเป็นตัวเลือกเขาใหม่แต่มันมีกำลังใจมันรู้สึกว่าคุณน่ะก็เป็นตัวเก่งความรักมีคู่แข่งความรักมีขวากหนามเพราะเขามีตัวเลือกอันนั้นหนึ่งปัญหาปัญหาที่สองถึงแม้ว่าถ้าเขาไม่มีตัวเลือกเขาก็เป็นคนเลือกเยอะเลือกมากด้วยความที่เขาได้ไพ่ Strength Strength นี่คือต้องได้ที่ดีที่สุด Strength คือคนที่อยู่เป็นโสดได้ไม่ได้โหยหาความรักขนาดนั้นดังนั้นถ้าจะมีความรักถ้าจะมีคู่ต้องได้ที่ดีที่สุดต้องได้คนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นยกระดับชีวิตเขาได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ดังนั้นเขาจะเลือกเยอะแต่คุณก็มี potential ที่จะทำให้เขา รู้สึกว่าคุณได้ตามมาตรฐานของเขาได้เพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะณขณะนี้คุณก็ยังต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับวิกฤตทางด้านการงานของคุณเหมือนกันแต่ว่าวิกฤตทางด้านการงานของคุณมันมีทางออกถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักมันก็มีโอกาสที่จะชนะแต่มันต้องรอคอยณขณะนี้เนี่ยมันมีขวากหนามนะคะมันมีคู่แข่งเนี่ยไพ่ของมีการแข่งขันนะแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของชัยชนะที่ได้มาแบบหืดขึ้นคอแล้วก็ยังมีไพ่ของเส้นทางความรักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตามลักษณะไพ่ Chariot Chariot คือเข้าสู่สงครามดังนั้นอันนี้คือสนามรบสนามรักเข้าไปแล้วก็เจอกับคู่แข่งมากมายคนที่หมายปองเขาคนที่เขาพยายามจะมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาซึ่งก็เหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าคุณดูมีภาษีดีกว่าคนอื่นๆเลยเพราะเขายังไงก็วนกลับไปกลับมาอยู่กับคุณไม่ไปไหนสักทีเพียงแต่ว่าก็ยังไม่ยอมที่จะเลือกคุณสักทียังเลือกเยอะเลือกมากอยู่นั่นแหละ อย่างไรก็ตามเดือนนี้เนี่ยมันก็ดูว่ามันมีการที่มันขยับไปอีกขั้นมันมีความคืบหน้าไปอีกขั้นด้วยความที่ว่ามันมีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามามันเป็นไพ่ของความมั่นคงมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ดังนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องอื่นๆตึงๆกันไป เกิดความเครียดตามลักษณะไพ่ความเครียดที่ขึ้นมาตั้งต้น แล้วเขาอาจจะห่างหายไปเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นแล้วรู้สึกว่าอยากเลือกคนอื่นแล้วแต่เสร็จแล้วก็วนกลับมานั่นแปลว่าคนอื่นก็ยังไม่ได้ฟินไม่ได้ตอบโจทย์นะพอมันวนกลับมาตรงนี้มันก็ดูว่าคุณจะถือไพ่เหนือกว่าแหละเพราะคุณก็ผลักใส่เขาไปแล้วนี่เขายังวนกลับมาอีกแต่เป็นการถือไพ่เหนือกว่าที่อย่างไรก็ตามก็ยังมีคู่แข่งอยู่ดีเพียงแต่ว่ามันจะรู้สึกว่ามันกระเตื้องขึ้นมีความรู้สึกว่าถึงแม้รักนี้จะมีขวากหนามแต่มันก็ดูท้าทายดีนะมันก็ดูน่าที่จะลงสนามแข่งนะเพราะเพราะว่าดูว่าคุณเนี่ยใกล้สู่เส้นชัยมากกว่าคนอื่นๆ ไพ่จบไพ่สรุปก็เป็นไพ่ความรักดีๆเป็นไพ่ของความหวานแหววโรแมนติกหวานชื่นหอมหวานนะคะเพียงแต่ว่าก็ยังเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นยังไม่ได้ป่าวประกาศบอกใครนั่นแปลว่าการที่เขาวนกลับมาใหม่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณมีความรู้สึกแช่มชื่นมากขึ้นมีความหวังมากขึ้นมีประกายในหัวใจมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันกระเตื้องขึ้นเพียงแต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่ยังไม่ได้สถานะอยู่ดีค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ตั้งต้นเนี่ยก็เป็นไพ่ของความมั่นคงนะชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณก็ดูมีความมั่นคงดีอยู่แต่ไพ่อุปสรรคปัญหาคือเจอวิบากกรรมและไพ่เขาเนี่ยเสียหมดเลยได้ไพ่ของคนที่ผิดหวังไม่ได้ดังใจแล้วอมพนำไม่ยอมพูดดังนั้นเนี่ยมีอะไรบางอย่างในตัวคุณหรือสิ่งที่คุณทำแล้วคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะว่ามันทำให้เขาไม่พอใจแล้วเขาก็ไม่พูดเขาก็อมพนำแต่เขาดูอึนๆมึนตึงใส่คุณเงียบๆนะไม่ค่อยพูดไม่ค่อย communicate เท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ได้ดูว่ามีเกณฑ์ว่าเขาอยากจะเลิกราอะไรทีนี้เดือนนี้เนี่ยคุณได้ไพ่ของคนที่มีความแข็งและมีความอ่อนเนี่ยอยู่ในคนคนเดียวกันไพ่ประจำตัวเนี่ยได้ไพ่ของคนแข็งไพ่ในใจเนี่ยได้ไพ่ถ้วยได้ไพ่ที่ดีดังนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะตึงเมื่อไหร่ควรจะหย่อนกับการที่เขาทำตัวอาจจะดูเป็นเปลี่ยนไปหรือทำตัวเหมือนไม่ค่อยจะเข้าใจได้ง่ายๆเท่าไหร่อ่ะมีความอมพนำมีความอึนๆเนี่ยแต่คุณก็พยายามอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอึนจนเกินไปคุณก็ดึงสติเขามาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหย่อนจนเกินไปเนี่ยคุณก็ตึงๆใส่เขาหน่อยเนี่ยมันเรียกว่ามันมีความ balance ในตัวของคุณเองซึ่งการกระทำของคุณตรงนี้แหละมันจะทำให้อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันจะลดลงได้ตัวเขาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยไม่พร้อมที่จะเปิดใจไม่พร้อมที่จะบอกว่าเขาไม่พออกไม่พอใจอะไรคุณหรือบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณแต่อาจจะเป็นคนรอบข้างคุณก็ได้นะคะเพราะไพ่ในตำแหน่งรอบข้างเนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันบางทีคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่อาจจะเป็นครอบครัวคุณญาติพี่น้องฝั่งคุณที่ไปทำปัญหากับเขาไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณไม่ได้รู้แล้วเขาก็ไม่ยอมเล่าอีกอย่างนี้เป็นต้นหรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณญาติพี่น้องอะไรคุณเลยเป็นปัญหาของเขาแหละที่เขาไม่พออกพอใจกับอะไรบางอย่างในสถานการณ์ชีวิตเขารู้สึกผิดหวังกับอะไรบางอย่างที่เขาเผชิญมาแล้วก็ไม่บอกคุณไม่แชร์ความทุกข์ให้คุณรับรู้แล้วก็มาอึนๆใส่คุณเนี่ยมันคือขวากหนามเนี่ยอันนี้คืออุปสรรคปัญหาที่คุณจะต้องมาค้นใจเขา นะแต่ก็ยังดีอย่างที่บอกไปคือไพ่ของคุณเป็นไพ่ของคนที่ก็พร้อมที่จะค้นใจเขาเหมือนกันไม่ใช่ไพ่ของคนที่อ่ะมึนตึงมางั้นมึนตึงกลับไม่ใช่ไพ่ของคนที่ขิงก็ราคาก็แรงถ้าเขาไม่คุยงั้นฉันก็ไม่คุยไม่ใช่แบบนั้นก็พยายามที่จะประนีประนอมให้กับเขามีภาพไพ่ของการเริ่มต้นใหม่มีภาพไพ่ของการมีความรักมีความหวานแหววโรแมนติกที่คุณจะหยิบยื่นให้ซึ่งคุณอะได้ไพ่ Emperor เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ของคนที่เป็นคนใหญ่คนโตเป็นไพ่ของคนที่มีอีโก้แต่ถ้าไพ่ในใจของคุณได้ไพ่ถ้วยนั่นแปลว่าคุณก็พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อความรักอยู่เหมือนกันดังนั้นคุณก็พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อเขาเพื่อค้นใจเขาสุดท้ายมีโอกาสนะคะที่คุณจะได้รับรู้ว่าอะไรก็ตามที่เขาไม่พออกพอใจเพราะมันมีภาพไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ดังนั้นเนี่ยถึงแม้มันจะมีอุปสรรคขวากหนามแต่ว่าคุณก็ค้นใจเขาจนเจอจนได้รับรู้แล้วคุณก็พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นถ้ามันเป็นปัญหาที่เกิดจากคุณหรือถ้ามันเป็นปัญหาที่เกิดมาจากคนรอบข้างของคุณเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะไปคุยไปเคลียร์ให้แต่ถ้าเกิดมันเป็นปัญหาฝั่งเขาอย่างเช่นเขาผิดหวังในหน้าที่การงานของเขาเองอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ดังนั้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ดีขึ้นนะจากไพ่ของการได้คุยกันได้มีการเริ่มต้นกันใหม่ได้มีการปรับจูนนะคะก็เป็นไพ่ของความหวานแหววโรแมนติกนะแล้วก็ยังจบด้วยไพ่ที่ความรักมันพัฒนาขึ้นจากไพ่อัศวินเนี่ยไปสู่ไพ่ราชินีเพียงแต่ว่าพอมันเป็นราชินีถ้วยเนี่ยมันก็ยังถือว่ามันยังแกะได้ไม่สุดนะเพราะถ้วยมันยังมีความเก็บอะไรไว้ในใจมันยังมีความน้อยอกน้อยใจอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังซึ่งก็ต้องเป็นเขาแหละเพราะตัวคุณอ่ะมันไม่ใช่เป็นไพ่ของคนที่มาคิดเล็กคิดน้อยแต่เป็นไพ่เขาดังนั้นไพ่จบไพ่สรุปตรงนี้ก็เป็นสะท้อนความรู้สึกของเขาว่าถึงแม้คุณจะแกะคุณจะค้นใจเขาได้มาบางส่วนแต่ก็ยังไม่ได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะไพ่เขาเสียเยอะถ้าได้เท่านี้ก็ถือว่าดีมากแล้วค่ะ